เบียร์เสียหมูกระทะมาเลยเนาะ หนุ่มบูน่ารักจะตายหนุ่มเอกสัญญาณตะนองไหมโอ้ยหวานมาเลย มีคนเลี้ยงน้ำเก๊กฮวยแล้วไอ้ทัดขาดแต่หมูกระทะ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ว่าพาดน่ารักน่ารักพูดแล้ว <laughs> โอ้ยมีแต่ผู้คัก
เอาไปว่ามามันถึงว่า ว่าแตกเป็นเลย
อย่าอย่าทิมอย่าทิม โอเค bye bye
อืม
bye bye เด้อวง bye bye นอนหลับฝันดีค่ะ
เอาสิไปนอนน่ะสมบัติ เอาโย
ตอนนี้ ทางเฮามันกลางเว้นโอ้ยแม่นบ่ฮู้
อืม
ทางเขาเจ้ามันกลางคืนแม่นบ่ อยู่สหรัฐ
อ๋อ นอนละเด้อว่าจะสิบาย
ของเพิ่นเป็นวันอังคารเที่ยงคืนเพิ่นบอกความหันว่าเที่ยงคืนกว่า เป็นวันอังคารอยู่แต่เฮามันเป็นวันพุธแล้ว บ๊ายบายไอ้วง นอนหลับฝันดีค่ะ
ลงมาโผดโพดเนี่ย ปิดต้องดูยาตอนเอาปิดเอาปองตอนนั้น
คือเพิ่นจะไปไสก่อน
มันตีวือวืออยู่นะ
นี่บ่
เออ ตีดังแห้งโพด
โอ้ยเป่าหูข่อยจนว่าเขาบ่ได้ยินหยังเขาก็ฮ้องเอาฮ้องเอา
<laughs> มันวือวืออยู่ดิ
บ่แค่แน่ว่าติ
เดี๋ยวไปปลุกหมู่ก่อนแป๊บว่าซั่นไอ้เอกว่ะ
พวกไม้ร้ายแน่หมัว
เฮ้ย ปลุกมาหลายๆในหมู่น่ะเจ้ายังมีหมู่อยู่นำอยู่ติไอ้เอก โอ้เสียงทางโน้น
อืม ทั้งหล่นยังใกล้อยู่เนี่ยมันแบบ
เปิดนอนยามคืนแม่นบ่ล่ะนะ
พูดแล้วตุง อันนี้เขาไอ้เรื่องนั่นของแม่ อันนอนแห้งไว้กันอันตั้ง
ดีแล้วเนาะเก็บอันนั้นทิ้งนั่นขึ้นกูมือของจุกข่อยข้างในเก็บบ่ได้ข้างไหน
ว่าเจ็บมา
อุ้ยไปสิไปปรับได้ที่นอน
เอาลงนอนแม่ก็ลงนอนผู้เดียว แล้วก็เอา
ยังนอนตื่นได้บ่
อืมแล้วก็ นอนปีแม่นอน
ไอ้ขอตัวไปดื่มก่อนจ้าบ๊ายบายได้ที่แล้ว
ห่วยซะ
ยังบ่ได้ค่าน้ำเก๊กฮวยนะไอ้ผัดเลยเด้อมื้อนี้ ขาหมูกระทะก็บ่ยอมเสียเขาพ่อบ่เบาหวานมาก่อนนี่เอ้ย <laughs>
อืม
บ๊ายบายค่ะขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะทุกคน บ้านที่สว่างเมืองไชภูทองมีหล่นแห่มวนค่ะเด้อสาวปองมีหมู่บ้านได้มีหมู่บ้านเนาะ มื้อนี้บ่มีได้มื้อนี้มีหมู่บ้านนี่เนาะ
อยากจะดูแกะอะไรอย่าง
อืม
เออดีแล้วมันแกะ
อืม เล็บไม่ดี
เล็บตึง
อืมเล็บมันแม่มันเป็นม่วง
เดี๋ยวน้องก็สิย่างไปธุระข้างนอก เดี๋ยวเฮาสิลงไล่นะทุกคนเนาะ บ่ได้ว่างก็มา ไล่นำกันเด้อมื้อแลงคันว่างคันบ่ว่างก็บ่ไล่ <laughs> จักเฮ็ดหยังบ่ติบ่ว่าง
เดี๋ยวถามม่วนบ่ทันอีตื่นก่อน แต่ไล่ตอนถามม่วนเพิ่นตื่น
ไล่ที่หนึ่งก็กินไล่ที่สองก็กิน
<laughs> ถามม่วนบ่ทันตื่นเนาะ
ทั่วแลนคงจะผ่าน
เออ
เนื้อทองของอ้ายกินฮอดเด้อ
อืม
บายบาย
กินฮอดสุคนบ่ สวัสดีค่ะ
จ้าเดี๋ยวโอนให้ค่าหมูกระทะที่ไอ้ทัด หรือว่าจังใดโอ้ยว่าว่าเป็นตาดีใจแท้
<laughs>
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนื้อทอง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมือใหม่คืออ่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เอายกจังสี่ก็พอเด้อ
บายบายนะทุกคนเจอกันตอนเย็นเนาะ
บ๊ายบาย
อืมแม่นอยู่ตอนเย็นถ้าพวกบ้านตื่น
บายบายขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ
ถ้าพวกบ้านตื่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณทั้งหมูกระทะแล้วก็ทั้งน้ำแกงฮวยด้วยนะคะ ยังหมูกระทะยัง
<laughs>
<laughs>
โอ้ยน้องนกเราเอาหมูกระทะเลยด้วยทัด
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้า
อืม
ขอให้ใช้ชีวิตจะมีความสุขนะทุกคนขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เนาะ
ปีใหม่วันที่สิบหกเฮงๆนะ
ปีใหม่แล้วขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนเด้อขอบคุณเจ้าภาพทุกคนด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ไปแล้วเฮา